Bazooka เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังไร้แรงสะท้อนที่ใช้การยิงด้วยจรวดเป็นรุ่นแรกๆของโลก ยังเป็นเครื่องยิงจรวดแบบพกพารุ่นแรกที่สหรัฐนำไปใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยเทคโนโลยี Shaped charge ทำให้สามารถต่อต้านรถถังด้วยระเบิดแรงสูง heat โจมตีใส่ยานเกราะรังปืนกลและบังเกอร์ที่มีระยะไกลกว่าระเบิดมือ Bazooka จึงกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีชื่อเสียงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วยชื่อเล่น Bazooka ที่ใช้กันทั่วไปนั้นเป็นชื่อของเครื่องดนตรีที่คิดค้นโดยบ๊อบเบิร์นนักแสดงตลกชาวอเมริกา ด้วยเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง นั้นมีความคล้ายคลึงกับ Bazooka จึงกลายเป็นชื่อเล่นที่ถูกเรียกให้กับเครื่องยิงจรวดของอเมริกา เทคโนโลยี Shaped charge หรือหัวรบดินโพรงที่พัฒนาโดยสหรัฐ โดยเริ่มแรกถูกนำไปใช้เป็นระเบิดต่อต้านรถถัง เอ็ม สิบ สำหรับใช้งานโดยทหารราบ ที่มีประสิทธิภาพในการเจาะเกราะได้ถึง หกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งมีน้ำหนักถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ด้วยน้ำหนักที่มากของระเบิดจึงไม่สามารถขว้างระเบิดด้วยมือได้ ซึ่งมีวิธีเดียวคือให้ทหารราบนำไปวางบนรถถังโดยตรง ซึ่งเป็นวิธีการที่อันตรายและไม่น่าเป็นไปได้ในการสู้รบส่วนใหญ่จากนั้นจึงพัฒนาระเบิด เอ็ม สิบ ให้มีขนาดที่เล็กลงในชื่อ เอ็ม เก้า ด้วยน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นก่อน จึงสามารถยิงจากปากกระบอกปืนไรเฟิลได้ แต่ด้วยขนาดที่เล็กลงทำให้ประสิทธิภาพในการเจาะเกราะที่น้อยลงตาม อย่างไรก็ตามสหรัฐยังไม่มีอาวุธต่อต้านรถถังที่มีประสิทธิภาพมากพอ และยังคงตามหลังประเทศอื่นๆในขณะนั้น แต่หากนำเทคโนโลยี Shaped charge มาติดตั้งกับมอเตอร์จรวด จะทำให้สามารถพัฒนาอาวุธสำหรับใช้ต่อต้านรถถังในอนาคตได้ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คณะกรรมการวิจัยป้องกันประเทศของสหรัฐได้เริ่มการพัฒนาอาวุธจรวดสำหรับใช้ในสงคราม รวมถึงการพัฒนาเครื่องยิงจรวด Bazooka โดยพันเอกเลสลี่ สกินเนอร์ นักวิศวกรจรวดของอเมริกา ได้สร้างภาพร่างของจรวดต่อต้านรถถังแบบท่อยิง แต่ยังขาดหัวรบที่มีประสิทธิภาพในการเจาะเกราะของรถถัง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง สกินเนอร์ได้รับระเบิดต่อต้านรถถัง เอ็ม สิบ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากพอที่จะหยุดรถถังเยอรมันได้ ในขณะที่สกินเนอร์ได้นำระเบิด เอ็ม สิบ ไปต่อยอดพัฒนาเป็นหัวรบของจรวด เขาจึงได้มอบหมายให้ร้อยโทเอ็ดเวิร์ดอูสร้างเครื่องยิงจรวดที่สามารถส่งลูกจรวดไปยังเป้าหมายได้ และผู้ที่ใช้อาวุธจะต้องได้รับการป้องกันจากไอเสียของมอเตอร์จรวด โดยอูเขาได้เดินผ่านกองขยะและพบกับท่อเหล็กโดยบังเอิญ โดยท่อเหล็กนั้นสามารถใส่ลูกจรวดได้พอดี เขาจึงพบกับความคิดที่จะนำท่อเหล็กไปวางไว้บนไหล่ของทหาร และยิงจรวดผ่านลำกล้องออกไป จึงได้ถือกำเนิดเป็นเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง ขนาดลำกล้อง หกสิบ มิลลิเมตร ที่มีกลไกการยิงด้วยไฟฟ้า โดยใช้แบตเตอรี่ที่ติดตั้งอยู่ภายในพานท้ายไม้ ใช้ลูกจรวด เอ็ม หก เป็นหัวรบ heat สามารถเจาะเกราะได้สูงสุด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร เครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง ชุดแรกได้รับคำสั่งซื้อ ห้าพัน กระบอก และลูกจรวดกว่า สองหมื่นห้าพัน ลูก พร้อมส่งมอบให้กับกองทัพในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เดือนกันยายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง จำนวน หกร้อย กระบอก ถูกส่งไปยังอียิปต์เพื่อให้กองทัพอังกฤษใช้ในการรบ ได้มีการสาธิตต่อผู้บัญชาการของอังกฤษ โดยพบว่า Bazooka สามารถเจาะเกราะด้านหน้าของรถถังเยอรมันได้ แต่ Bazooka ที่ได้รับนั้นกลับไม่ได้ถูกนำไปใช้งานในการรบ เนื่องจาก Bazooka มีระยะการยิงที่สั้น กองทัพอังกฤษจึงไม่คิดว่าทหารราบจะสามารถเข้าใกล้รถถังข้าศึกในระยะ สองร้อย หลาสำหรับการรบในทะเลทรายได้กองทัพอังกฤษยังได้รับ Bazooka เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย กระบอก และได้ส่ง Bazooka ไปให้กับขบวนการต่อต้านฝรั่งเศส สหภาพโซเวียตได้รับเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง จากสหรัฐอเมริกาจำนวน สามพัน กระบอก เมื่อนำมาทดสอบกลับไม่เป็นที่น่าพอใจ โซเวียตได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับพลังการเจาะเกราะที่ต่ำ ซึ่งเจาะเกราะได้ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งน้อยกว่าที่อเมริการะบุไว้ในข้อกำหนด Bazooka ยังมีความแม่นยำที่ต่ำในระยะมากกว่า ห้าสิบ เมตร เปลวไฟและควันที่เกิดจากการยิงจรวดทำให้เผยตำแหน่งของผู้ยิง และปัญหาเกี่ยวกับจรวดที่ซับซ้อน ตัวจุดชนวนที่อ่อนไหวได้ง่าย จึงทำให้เครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานในกองทัพโซเวียต และได้ปฏิเสธที่จะรับ Bazooka เพิ่มเติม โซเวียตจะคงใช้ปืนต่อต้านรถถัง พี ที อาร์ ดี และ พี ที อาร์ เอส ต่อไป แม้มีขนาดใหญ่กว่า Bazooka และการเจาะเกราะที่ไม่มากนักก็ตาม กองทัพสหรัฐอเมริกาเริ่มนำเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง มาใช้งานเป็นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ในระหว่างปฏิบัติการทอช เครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง ถูกส่งไปให้กับกองกำลังของสหรัฐบางส่วนอย่างเร่งรีบ ในระหว่างการยกพลขึ้นบกในแอฟริกาเหนือ Bazooka ยังเป็นอาวุธที่ใหม่มากสำหรับกองทัพอเมริกา ทำให้ไม่มีทหารหน่วยต่างๆนำ Bazooka ไปใช้งานเมื่อนำเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง มาใช้งานจริง ต้องพบกับปัญหากับกลไกการยิง อีกทั้งลูกจรวด เอ็ม หก ที่ยังขาดความน่าเชื่อถือที่สูง และด้วยเป็นอาวุธที่ใหม่จึงยังไม่มีการฝึกอบรมทหารสำหรับการใช้งานเครื่องยิงจรวด Bazooka ในเดือนพฤษภาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ระหว่างการรบในตูนิเซีย ไม่พบทหารคนไหนรายงานว่าเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง สามารถหยุดรถถังของศัตรูได้ จึงส่งผลทำให้ Bazooka ถูกระงับการใช้งานจึงทำให้ Bazooka ไม่มีบทบาทสำคัญในการสู้รบในแอฟริกาเหนือ แต่เยอรมันสามารถยึดเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง ในแอฟริกาเหนือได้ จึงนำไปพัฒนาเป็นเครื่องยิงจรวดของตนเองในชื่อ Panzer Check ที่มีลำกล้องขนาด แปดสิบแปด มิลลิเมตร และยังมีพลังการเจาะเกราะที่มากกว่า Bazooka ของอเมริกา แต่สำหรับ Bazooka ด้วยราคาที่ถูกและไม่ซับซ้อน จึงทำให้อเมริกาสามารถผลิตเครื่องยิงจรวดรุ่น เอ็ม หนึ่ง ไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กระบอก จากความล้มเหลวของเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง จึงทำให้ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จรวด เอ็ม หก ได้รับการปรับปรุงใหม่ในชื่อ เอ็ม หก เอ หนึ่ง ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยิงจรวดรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง ที่แก้ปัญหาจากรุ่นก่อน ปรับปรุงให้สามารถใช้ในการรบได้ดีขึ้น โดยในรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง ที่จับบริเวณด้านหน้าจะถูกถอดออก และมีการติดตั้งตาข่ายทรงกลมขนาดเล็ก ซึ่งมีหน้าที่ในการป้องกันผู้ยิงจรวดจากแก๊สไอเสียของจรวดและเครื่องยิงจรวดรุ่น เอ็ม หนึ่ง ที่มีอยู่จำนวนมาก จึงได้รับการแก้ไขปรับปรุงให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง แต่สำหรับเครื่องยิงจรวดที่อัปเกรดมาจากรุ่น เอ็ม หนึ่ง จะไม่สามารถใช้ลูกจรวด เอ็ม หก เอ หนึ่ง ได้ จรวดจึงได้รับการแก้ไขให้สามารถยิงจากเครื่องยิงจรวดรุ่น เอ็ม หนึ่ง ที่อัปเกรดแล้วได้ ด้วยจรวด เอ็ม หก เอ สอง เครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง เริ่มเข้าประจำการในเดือนมีนาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ทหารอเมริกาได้รับ Bazooka เป็นอาวุธมาตรฐาน จึงทำให้ Bazooka เริ่มเข้ามามีบทบาทในการรบมากขึ้น ก่อนการยกพลขึ้นบกในซิซิลี ทหารอเมริกาได้รับการฝึกฝนให้ใช้เครื่องยิงจรวด Bazooka จึงทำให้ทหารสามารถใช้อาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ Bazooka ถูกใช้ในการต่อต้านรถถังตั้งแต่รถถังกลางจนถึงรถถังหนักอย่างไทเกอร์หนึ่ง ทำให้ Bazooka เริ่มมีชื่อเสียงและกลายเป็นที่โด่งดังในหมู่ทหารราบ เครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง มีโอกาสที่จะสามารถเจาะเกราะบริเวณด้านหน้ารถถังได้น้อยมาก ถ้าโชคดีก็อาจจะยิงโดนส่วนบริเวณเกราะที่บาง อย่างการยิงเข้าช่องมองคนขับรถถัง ทำให้จำเป็นอย่างมากที่ต้องยิงบริเวณจุดอ่อนอย่างด้านข้างและด้านหลัง หรือการยิงบริเวณด้านบนของรถถังจากบนอาคารหรือพื้นที่ต่างระดับ ซึ่งแม้แต่รถถังคิงไทเกอร์ที่มีเกราะหนา แต่มีเกราะด้านบนตัวถังและป้อมปืนเพียง สี่สิบสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น และบริเวณด้านล่างของรถถัง ซึ่งต้องรอให้รถถังข้ามเนินสูงหรือสิ่งกีดขวาง ซึ่งจะทำให้เผยจุดอ่อน และ Bazooka สามารถเจาะเกราะบริเวณนั้นได้ ด้วยความยาวของเครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง ที่ยาวถึง ห้าสิบสี่ นิ้ว จึงไม่สะดวกสำหรับการใช้งานโดยพลร่ม จึงมีการพัฒนา Bazooka ที่พกพาได้ง่ายและมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น จึงได้กลายเป็นเครื่องยิงจรวดรุ่น เอ็ม เก้า เป็นการปรับปรุงให้ทันสมัย ซึ่งทำจากโลหะทั้งหมด โดยมีลำกล้องที่ยาว หกสิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งยาวกว่ารุ่นก่อน แต่สามารถแยกชิ้นส่วนออกเป็นสองส่วนได้ จึงทำให้พกพาได้ง่ายขึ้นระบบจุดระเบิดของแบตเตอรี่แบบเก่าถูกแทนที่ด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแมกนีโตที่ทำงานผ่านไกปืน ด้วยการผลิตที่ล่าช้าจึงทำให้เครื่องยิงจรวดรุ่น เอ็ม เก้า ถูกผลิตได้แค่ หกพันแปดสิบเจ็ด กระบอก ก่อนที่ เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง รุ่นปรับปรุงจะถูกผลิตมามากถึง สองแส นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้า กระบอก โดยในรุ่น เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง จะติดตั้งศูนย์เล็งแบบใหม่ผ่านเลนส์สะท้อนแสงโพลารอยด์ที่มีเส้นเล็งอยู่ข้างใน ซึ่งแตกต่างจากรุ่น เอ็ม เก้า ที่ติดตั้งศูนย์เล็งที่มองผ่านรูรับแสง ในรุ่น เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง จะเป็นการเล็งแบบขั้นบันได โดยแต่ละขั้นจะบอกระยะการยิงตั้งแต่ หนึ่งร้อย หลาจนถึง สี่ร้อย หลา ด้วยจรวดรุ่นใหม่ เอ็ม หก เอ สาม สามารถเจาะเกราะได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร ที่มีลักษณะจมูกโค้งมน เพื่อลดโอกาสที่จรวดจะกระดอนออกจากเกราะที่ทำมุมเฉียง เครื่องยิงจรวดรุ่น เอ็ม เก้า ถูกใช้ในการรบเป็นครั้งแรกในเดือนสิงหาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ระหว่างการยกพลขึ้นบกทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ซึ่งก่อนหน้านั้นบาซูก้ารุ่นเก่าอย่าง เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง ยังคงโดดเด่นในช่วงเวลาการยกพลขึ้นบกในนอร์มังดี โดยบาซูก้าถูกนำมาใช้ในจุดประสงค์อื่นนอกจากการต่อต้านรถถัง เนื่องจากเยอรมันไม่มีหน่วยยานเกราะขนาดใหญ่ในนอร์มังดีและทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ซึ่งโดยทั่วไปบาซูก้าถูกใช้เพื่อทำลายฐานที่มั่นของทหารเยอรมัน ในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง บาซูก้ามีประสิทธิภาพที่ลดลงต่อเกราะของรถถังเยอรมัน ถึงแม้จะมีเครื่องยิงจรวดรุ่นใหม่อย่าง เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง เมื่อต้องเจอกับความหนาของเกราะและการออกแบบของรถถังเยอรมันรุ่นใหม่ จึงทำให้ยากต่อการทำลายรถถัง ในรถถังเยอรมันรุ่นเก่าได้มีการติดตั้งเกราะเสริม Space Armor ไว้บริเวณด้านข้าง ซึ่งสามารถป้องกันและลดอำนาจการเจาะเกราะของจรวดได้ ซึ่งแต่เดิมเกราะเสริมนั้นมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในการป้องกันปืนไรเฟิลต่อต้านรถถังของโซเวียต ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเกราะเสริมนั้นสามารถป้องกันจรวดจากบาซูก้าได้ บาซูก้าไม่ได้ถูกใช้งานโดยทหารราบเท่านั้น รถจี๊ปอเมริกาบางคันมีการติดตั้งบาซูก้าไว้บนตัวรถ และรวมถึงเครื่องบินสังเกตการณ์ แอล สี่ Grasshopper ที่ติดตั้งบาซูก้าไว้บริเวณที่ปีก ซึ่งสามารถทำลายรถถังเยอรมันไปถึง หก คัน เครื่องยิงจรวดบาซูก้ายังคงประสบความสำเร็จในช่วงตลอดสงคราม โดยผลงานที่โดดเด่นคือการทำลายยานเกราะพิฆาตรถถังหนักยักษ์ไทเกอร์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ระหว่างปฏิบัติการนอร์ทวิน รถถังยักษ์ไทเกอร์ถือว่าเป็นรถถังที่มีเกราะหนาที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง ถึงแม้จะมีเกราะที่หนา แต่เกราะด้านข้างหนาเพียง แปดสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น จึงทำให้บาซูก้าสามารถเจาะเกราะและทำลายรถถังได้ ในสมรภูมิแปซิฟิก บาซูก้าต้องเจอกับรถถังญี่ปุ่นที่มีเกราะบาง จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำลายรถถังได้อย่างง่ายดาย โดยบาซูก้ามักไม่ได้ถูกใช้งานเป็นอาวุธต่อต้านรถถังมากนัก โดยส่วนใหญ่จะถูกใช้ในการทำลายฐานที่มั่นของทหารญี่ปุ่นและบังเกอร์คอนกรีต เมื่อใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้พัฒนาอาวุธจรวดต่อสู้รถถังที่คล้ายคลึงกับบาซูก้า โดยมีชื่อว่าไทป์สี่ ที่มีขนาดลำกล้อง เจ็ดสิบ มิลลิเมตร บาซูก้ายังคงอยู่ในกองทัพอเมริกาตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และในช่วงแรกของสงครามเกาหลี ซึ่งเป็นอาวุธหลักของทหารราบที่ใช้ต่อสู้กับรถถัง บาซูก้ายังคงถูกพัฒนาให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นในรุ่นต่อไป โดยในช่วงตลอดสงคราม สหรัฐอเมริกาได้ผลิตเครื่องยิงบาซูก้าไปแล้วเกือบ ห้าแสน กระบอก และบาซูก้ายังเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรชนะในสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ